สวัสดีครับพี่น้อง ที ไอ ซี Thailand อ่าหรือว่าแรงงานที่จะไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาจัดของนะครับ จัดของเตรียมแพ็คของไปอิสราเอลครับ อ่ามื้อนี้ผมก็สิได้มาแนะนำนะครับ แนะนำแนะนำดีบ่เออแนะนำมาละ เอ่อพอดีผมไปมาแล้วนะครับกลับกลับมาแล้วก็สิกลับไปอีกนะครับเด้อ อ่า ก็สิเป็นแนวทางบ้าง เพราะว่าก็ได้ผ่านการไปมาแล้วนะครับ ว่าเราต้องเตรียมหยังไปแหน่เนาะครับเนาะ เอ่อมื้อนี้นะครับสิได้มาบอกพี่น้องว่าเราต้องเตรียมหยังไปแหน่ที่สำคัญ นะครับสำคัญอันดับแรกนะครับเด้อ ยายารักษาโรคครับพี่น้องยาคลายเส้นยาพารานะครับยาแก้ไอแก้ไข้นี่เราเตรียมไป นะครับเวลาเราไปซื้อยาเราก็ต้องบอกหมอว่าเออเอามันที่มันเบิดอายุเอ่อ โดนๆครับสมมุติว่าเราสิไปสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเราจะเอาสองพันสามสิบไปเลยครับจั่งซี้นะครับมีบ่นะครับ อ่าตามที่ว่านั่นนะครับยาหม่องยาดมนะครับผม อ่ายาหม่องยาดมนี่เตรียมไปเนาะครับเนาะเอ่อ ครีมครีมทานะครับแก้ปวดแก้เมื่อยเพราะว่าเราไปเฮ็ดงานเกษตรเราขายแรงงานครับมันก็ต้องมีปวดเมื่อยบ้างนะครับผม เตรียมไปโลดพี่น้องบ่ต้องกังวลครับซื้อไปโลดครับยานะครับผม ก็คือร้านขายยาอยู่ทางนั้นมันก็บ่ได้มีคือเรา อ่า พอดีคันเราสิไปเอายาจั่งซี้เราก็ต้องไป หานายจ้างนะครับนายจ้างก็สิออกใบนี้ให้เราไปเอายาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับผมก็นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องยานะครับเรื่องผ่านไปนะครับเอ่อ สิ่งที่สองนะครับอ่าก็คือการ เอ่อชุดทำงานเรานะครับเอ่อเสื้อผ้านี่ก็เตรียมไปเฉพาะเอ่อเสื้อที่เรา สองสามตัวก็พอนะครับเนาะพี่น้องเสื้อแขนยาวนะครับเสื้อแขนสั้นกางเกงนะครับ เตรียมไปจั่งซั้นอ่า ก็คือแค่นั้นเพราะว่าประเทศอิสราเอลนี่เป็นเพิ่นสิถิ้มของหลายนะครับคือจั่งเสื้อผมใส่นี่ก็เก็บมาจากถังขยะไม่มีแต่ของใหม่ๆเด้อพี่น้องนะครับบ่ต้องไปเน้นเสื้อผ้านี่บ่ต้องไปเน้นครับเพราะว่าประเทศนี้เพิ่น เสื้อผ้าหลายอยู่แล้วนะครับผมอ่ะบ่บ่นี่เขาก็มาให้เขามาแจกเราคือเก่านั่นล่ะครับ นะครับอ่าบ้านเขานี่เป็นเมืองร้อนนะครับเมืองร้อนเมืองหนาวนะครับผม อ่าโม่งโม่งปิดหน้าปิดตาครับเวลาเราเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผมแดดจ้าแดดจัดนี่เราเราก็ต้อง อ่าใส่อีโม่งเข้าไปนำนะครับเนาะแว่นตานะครับผมหมวกนี่เราอยากได้แบบเก๋ไก๋อยากได้งามๆของเราเองเราก็ ซื้อไปจากนี้นะครับเนาะ ครับผมก็เป็น สอง สองแล้วเนาะครับเนาะสอง <laughs> พอดีผมก็บ่ได้เตรียมสคริปต์อิหยังมาก็ถ่ายมาก็เว้าให้พี่น้องได้ฟังเลยนะครับเนาะ หนึ่งยาสองเอ่อเป็นผ้าพวกนี้ปิดหน้าปิดตาเวลาเราเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ถุงมือนี่เขาอาจจะมีแจกนะครับมันก็บ่ได้ว่าเขาสิขี้ร้ายเสมอไปนะครับเขาก็ ใครจะเตรียมไปก็บ่เป็นหยังครับเอ่อ สองสามอัน สองสามคู่เอาไปเนาะครับเนาะ ครับก็เป็นอาหารนะครับอาหารก็คือผมอยากแนะนำพี่น้องนะครับ เอาอาหารแห้งไปเด้อครับเด้ออาหารแห้งอย่างเช่นเอ่อปลานะครับปลาอั่น ปลาหมึกจั่งซี้นะครับปลาหมึกปลาขี้โกะ ปลาหมึกปลาขี้โกะจั่งซี้นะครับพกไปโลดพี่น้องนี่มันสำคัญ คือเฮาสิไปหาซื้ออยู่พู้นก็สิยากแหน่นะครับในรถช็อปบางคันก็บ่มีเด้อครับเด้อ ก็คือมีอยู่รถช็อปน่ะแต่ว่าบางคันมันก็บ่มีครับเฮาซื้อจากนี้ไปก็บ่แพงครับจากบ้านเฮาไปคันเราไปซื้ออยู่ในรถช็อปมันก็สิแพงขึ้นนะครับเด้อ ครับผมก็ได้ได้นี่นะครับเน้นเน้นของอาหารแห้งนะครับเน้นยาอาหารแห้งนะครับ เม็ดผักจั่งซี้พี่น้องเม็ดผักนี่ก็เตรียมไปผัดกะเพรานะครับบักแตงกวาเราอยากปลูกกินเองบักถั่วจั่งซี้พี่น้องผักอีตู่จั่งซี้นะครับเด้อ เอ่อบางหม้องนี่ เอ่อ ใบบักกูดจั่งซี้เพิ่นเพิ่นสิห้ามนะครับใบบักกูดพี่น้องเราก็ไปซื้อเอาในรถช็อปก็ได้ครับเพราะว่ามีแบบแห้งอยู่แล้วครับ เพิ่นสิแพ็กขายอยู่แล้วนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ได้หลากหลายอย่างครับ ครีมกันแดดนะครับอันนี้อันนี้เพิ่นมีมีมีคนฝากนำแหน่จักหน่อยนะครับก็เลยเอาไปนำเนาะครับเนาะปลาแดกบองจั่งซี้พี่น้องพกไปโลดครับปลาแดกบองเนาะครับเนาะ ครับก็กุนเชียงจั่งซี้เราก็เอาไปนำเนาะครับเนาะ เออไหนๆก็ได้มาบ้านไหนๆก็จะเจ้าก็สิได้ไปเจ้าก็เตรียม อ่าอาหารแห้งแล้วก็ยานะครับนี่ล่ะไป อ่าน้ำหนักกระเป๋านี่เพิ่นให้สามสิบกิโลนะครับโหลดใต้ท้องเครื่องนะครับเด้อ เครื่องบินนะครับ แล้วก็ติดกับติดข้างเฮานี่เอ่อกระเป๋ากระเป๋าเป้นะครับกระเป๋าเป้นี่บ่เกินเจ็ดกิโลนะครับเด้อพี่น้อง ครับพกไปโหลดนะครับเด้ออ่ามื้อนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า เอามาบอกดีกว่าเนาะบางเป็นอ่าแนะนำดีกว่าแนะนำบางคนเพิ่นคิดหยังบ่ออกนะครับบอกบ่ถูกก็เอาตามผมนี่ก็ได้นะครับเด้อพี่น้อง เอ่อ กับผมก็มาคราวนี้ผมก็ผมมาพักนะครับนี่ผมมาคราวนี้ผมก็ได้อั่น เอ่อได้ <laughs> เน้นเม็ดผักนะครับเด้อแล้วก็อาหารแห้งนี่แหละครับยายานะครับ ก็เอาไปนำ ยาที่เฮ็ดงานผมนี่ผมเป็นคีย์บูดครับจริงๆแล้วผมก็คันเราบ่สำบายเราก็ เอ่อไปบอกนายจ้างนายจ้างเพิ่นก็สิเอาใบเอ่อใบสั่งยานี่ให้เราไปเอายาอีกเทื่อหนึ่งครับแต่ว่าเราก็เล็กๆน้อยๆเราก็บ่อยากไปหาหมอนะครับเนาะเราก็บ่เอ่อเราก็ซื้อไปจั่งนี้ล่ะนะครับ ยาพาราจั่งซี้ก็กินนะครับเล็กๆน้อยๆครับบ่อยาก เอ่อบ่อยากไปวุ่นวายนำเพิ่นปานใดนะครับเฮ็ดงานก็ เมื่อยพอแรงนะครับพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่กำลังสิไปเดินทางไปนะครับเด้อขอให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิป นี้ให้นำแหน่นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้คนต่อๆไปครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ